ส่วนประกอบของระบบสืบพันธุ์เพศชายได้แก่ อัณฑะคือบริเวณที่มีสีน้ำเงิน ถุงอัณฑะคือบริเวณที่มีสีน้ำตาล หลอดเก็บตัวอสุจิคือบริเวณที่มีสีเหลือง หลอดนำตัวอสุจิคือบริเวณที่มีสีชมพู กระเพาะปัสสาวะคือบริเวณที่มีสีเขียว ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิคือบริเวณที่มีสีเขียว ต่อมลูกหมากคือบริเวณที่มีสีฟ้า ต่อมคาวเปอร์คือบริเวณที่มีสีแดง ทางเดินปัสสาวะคือบริเวณที่มีสีชมพู ส่วนประกอบของระบบสืบพันธุ์เพศชายที่มองด้านหน้า บริเวณสีน้ำเงินก็คืออัณฑะ มีสองข้างนะคะ ส่วนบริเวณสีเหลืองก็มีสองข้างเช่นเดียวกัน เรียกว่าหลอดเก็บตัวอสุจิ ส่วนสีฟ้าบริเวณนี้หรือว่าสีน้ำเงินนะคะ บริเวณนี้เรียกว่าต่อมลูกหมาก ส่วนบริเวณเป็นต่อมสีเขียวมีอยู่สองข้างเช่นเดียวกัน เรียกว่าต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อไปบริเวณที่มีต่อมสีแดงนะคะสองต่อมเหมือนกัน เรียกว่าต่อมคาวเปอร์ และบริเวณที่มีสีเขียวด้านบนบริเวณนี้นะคะ เรียกว่ากระเพาะปัสสาวะ